รีวิวสไตล์ SAE ใน map azure latch ขอบคุณสำหรับ 3,000 sub ด้วยนะครับทุกคน skill แรกต้องกด 2 ครั้งนะครับ จะเป็นการเลี้ยงบอลผ่านศัตรูนะครับ แล้วก็เตะบอลขึ้นอากาศมาหาตัวเรานะครับ skill 2จะเป็น skill counter นะครับ คือถ้าเราใช้ skill นี้เนี่ยเราศัตรูมาสไลด์เนี่ยจะเป็นการสับขาหลอกศัตรูนะครับ skill 3นะครับจะเป็นการเตะปั่นโค้งแบบลินเลยนะครับทุกคน แต่รู้สึกว่าลูก SAE มันจะดูเร็วกว่านะทุกคน เมื่อเราเปิด ulti จะมี skill ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง skill นะครับทุกคน skill นี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าคือ skill อะไรครับก็จะเป็น skill การเตะบอลลอดขาศัตรูนะครับแล้วก็แบบใช้ขาซ้ายเนี่ยยิงลูกแบบแรงๆเลยทุกคน แต่ถ้าคนที่เราใช้ skill ด้วยเนี่ยเป็นลินนะครับก็จะเป็น cutscene อีกแบบหนึ่งนะ
消えろ外野ども、兄弟喧嘩の途中だ。そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。